สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่ครับก็คือต้นยางบ้านห้วยคอกหมูนะครับ อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับผม ที่นี่นะครับช่วงนี้นะครับช่วงเดือน มกรากุมภานะครับ จะเป็นช่วงที่ใบของต้นยางนะครับ มันจะร่วงนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใบร่วงนะครับ มันก็จะ ยางมันก็จะดูเหมือน แล้งนะครับ แต่ว่ามันไม่ตายนะครับ มันใบร่วงลงพื้นเฉยๆนะครับ ใบตัวนี้นะครับ ถ้ามันร่วงมากมันหนามากนะครับ มันก็จะทำให้ลื่นนะครับทำให้เราเวลาเราเหยียบจะลื่นล้มได้นะครับ ผม สำหรับพื้นที่ลาดชันอย่างนี้นะครับ เราต้อง เป่านะครับ ใช้ลมเป่านะครับ ให้เปิดทางให้ เวลาเราเดินจะได้สะดวกนะครับ ถ้าเราไม่เป่านะครับ เดี๋ยวทาง มีใบไม้ หล่นทับอย่างนี้นะครับทำให้เวลาเราเดินแล้วจะทำให้เราล้มได้นะครับผม สำหรับ อันนี้คือสวนยางของ เพื่อนบ้านนะครับต้นใหญ่นะครับ อายุน่าจะประมาณ10กว่าปีนะครับผม นี่ครับคือบรรยากาศสวนยางนะครับ เพื่อนช่วงนี้นะครับ ใบไม้นะครับ มันจะร่วงเต็มพื้นเต็มเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ใบไม้ร่วงอย่างนี้นะครับ เราก็เวลาเดินนะครับก็ต้องระวังนะครับ ระวังมันจะลื่นล้มนะครับ ผม นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับใบไม้มันจะร่วงมัน ร่วงเต็มเลยนะครับ มันจะเป็นช่วงที่ใบไม้มัน ผลัดใบนะครับ ผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งอีกสักเดือนสองเดือนนะครับ มันก็จะแตกยอดใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ใบมันร่วงก่อนนะครับ นี่คือต้นยางนะครับ ต้นยางแถวบ้านนะครับ นะครับผม ช่วงนี้จะเป็นใบไม้มันจะ ร่วงหมดแล้วนะครับ แต่ว่า อันนี้ยังร่วงไม่หมดนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักนึงอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ใบมันจะร่วงหมดเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นใหม่นะครับผม เป็นบรรยากาศนะครับนี่ครับ ใบมันจะแห้งอย่างนี้นะครับ ร่วงอย่างนี้เลยนะครับผม แต่บ้านเรานะครับ มันจะเป็นสวนยางที่เป็นที่ พื้นลาดเอียงนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ดอย มันจะกรีด เวลากรีดก็ยากอยู่นะครับ แล้วก็เวลาเก็บก็จะยากอยู่นะครับ มันเป็นที่ลาดนะครับ เป็นดอยนะครับผม เวลามีใบไม้ทับถมมาอย่างนี้นะครับ เราก็ ต้องใช้เครื่องเป่านะครับ เป่าทางนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลื่นนะครับทำให้ ลื่นล้มได้นะครับ นะครับ อันนี้คือสวนยางของเพื่อนบ้านนะครับ ช่วงนี้ใบมันจะร่วงเต็มเลยนะครับ ต้องระวังเรื่องไฟนะครับ ถ้ามีไฟเข้ามานะครับ มันจะทำให้หน้ายางเราเสียได้นะครับ ต้องระวังเรื่องไฟ ช่วงนี้ก็ ห้าม งดไฟนะครับ แล้วก็ต้องระวังไฟป่านะครับ ไฟป่าที่เข้ามาเราต้องทำทางกั้น แนวไว้ไม่ให้ไฟป่าเข้ามานะครับ สวนยางแถวบ้านมันจะติดกับป่า ถ้าใครที่ติดกับป่านะครับ ต้องระวังเรื่อง ไฟป่ามันจะลามเข้าสวนนะครับ แต่ถ้า ไร่ที่อยู่ตรงกลางที่ไม่ติดกับ ป่านะครับ ก็จะ ก็ ระวังเรื่องไฟเหมือนกัน แต่ว่าไม่ต้องกลัวไฟป่า แต่ว่าให้ระวังเรื่องไฟนะครับ เพราะว่าถ้าไฟติดใบไม้นะครับ มันจะดับยากนะครับทำให้หน้ายางเสียได้นะครับ เพื่อนๆไร่สวนตัวนี้นะครับ เป็นต้นยางที่เพิ่งปลูกได้ ประมาณ2ปีนะครับ2ปีต้นก็สูงขนาดนี้แล้วนะครับ ต้นสูงอยู่ประมาณ5เมตร6เมตรนะครับผม ต้นสูงอยู่นะครับ ต้นยางนั้นเป็นต้นไม้ที่โตเร็วมากแล้วนะครับผม ก็ถ้าได้ปุ๋ยดีดินดีนะครับ มันก็จะโตเร็วนะครับ ส่วนไร่ตรงนู้นนะครับ มันจะเป็น ต้นยางที่อายุมากแล้วนะครับ พออายุมากนะครับ ช่วงฤดูนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่ใบมันหล่นนะครับ มันก็จะแห้งแล้งนะครับมันดูแห้งนะครับ แต่ว่าต้นมันไม่ตายนะครับผม มันก็ใช้เวลา ในการผลัดใบอยู่ หลายวันอยู่นะครับ พอใบมันร่วงหมดนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นยอดใหม่นะครับ แล้วมันก็จะแตกยอดใหม่ แล้วก็ มีใบอ่อนออกมา แล้วก็จะมีดอก แล้วก็ มีลูกมีเม็ดมันนะครับผม นี่นะครับ คือสวนยางของ บ้านห้วยคอกหมูนะครับอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ